สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกกันก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับสำหรับแนวทางนิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ กับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่2ตัวที่มีโอกาส มามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูนิเคอิเช้านะครับผลออก60842 60842 จุดวินเข้าเนาะนะครับแต่ว่า เลขเด่นวิ่งโลดหลุดนะครับ ก็เข้าที่74เนี่ยผมจับที่7414เลขเด่นมันหลุดเพราะว่าตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับ24 42ครับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับผลออก90706นะครับ ก็มีแต่09เนาะถ้าจับ1909ก็ชุดนี้นะ แต่ว่ามันก็กลับหัวเนาะนะครับให้1ระวัง7สรุปแล้วแนวทางก็คือเข้าที่เลข0ครับ เลขเด่นมาด้วยกันเห็นไหมครับ7กับ0ส่วนท่าน1ถ้าใครเล่น1ระวัง7ก็เข้าที่เลข7นะครับ ก็จับให้ที่03เนาะ ว่าแนวทางของผมมันไม่มีเลข7กับเลข6มีแต่เลข9นะครับ แล้วก็มาตามมาต่อเนาะแนวทางไหนหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับสำหรับนิเคอิเช้าหลุดเนาะแต่ว่าบ่ายก็ยังเข้าศูนย์วิ่งโลดนะครับ ครับมาตามมาต่อนะครับสำหรับแนวทาง วันที่5เนาะ เดือน8 2568กับแนวทางนะครับนิเคอิเช้า VIP แล้วก็ นิเคอิ บ่าย VIP นะครับก็ส่งแนวทางเหมือนเดิมนะครับ กับแนวทางผมพูดไปแล้วเนาะนะครับตัวคลิปแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้นะครับก็เป็นเลขที่วิเคราะห์มาก็คือเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ แล้วก็มาดูชุดวินนะครับสำหรับนิเคอิเช้า วันนี้นิเคอิเช้านะครับชุดวินในเลข01427 01427เลขเด่น นะครับเลขเด่นก็เลข0กับเลข1เลข0กับเลข1มองดูแล้วมันยังติด42อยู่นะครับมันจะออกตัวเดิมหรือเปล่าตอนเช้า แต่ตัวที่ผมเน้นให้ ผมเน้นให้ที่เลข1กับ1ก็ระวังเลข7ด้วยนะครับจะจับที่14 12แล้วก็17 3ตัวชุดเดียวนะครับผมจับที่7 1 4กับ7 1 4หรือก็จะเล่น7 1 2 7 1 7ก็ได้นะ7 7 1กับเนี่ยเน้นไปที่เลข1ระวังเลข7ส่วนตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ14กับต่อที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับบ่าย VIP ชุดวิน ได้เลข3 4 5 6 7กับ3 4 5 6 7เลขเด่น ได้เลข3กับเลข4นี่ผมเน้นได้ที่เลข4นะครับก็จะเป็น4 5 46 47ส่วน3ตัวชุดเดียวนะครับ จับมาที่5 4 7ใครชอบเลข3จับที่เลข3นะครับถ้าเป็น3ก็3 5 3 6 3 7ในชุดวินก็มีนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน ชอบเลข0ก็0 4 0 2 0 7นะครับ อันนี้ก็ติดที่47เนาะ47คือชุดนี้นะครับ ว่าใครต้องการเพิ่มเติมก็จับเอาในชุดวินเลยนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่5เดือน8พ.ศ. 2568นะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคกันทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ